Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
Good morning ชาว Ever นุ้ยกุลนันท์จันแสนตอ พื้นฐานของการอ่านใจ ข้อที่ 4 ชักจูง ชี้นำให้ทำตาม เมื่อสังเกต วิเคราะห์ และสร้างความน่าเชื่อถือให้อีกฝ่ายเปิดใจได้แล้ว ในที่สุดก็มาถึงขั้นตอน ชักจูงให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราคิด เป็นขั้นตอนที่ควบคุมอีกฝ่ายให้เป็นไปตามที่ต้องการ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ขอโทษที เหมือนไปแย่งยังไงไม่รู้ สถานการณ์คือเพื่อนคุณกำลังกินพิซซ่าอย่างอร็ดอร่อย คุณเข้าไปใกล้ๆ บอกว่า โอ้โห พิซซ่าน่าอร่อยจัง นี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ท้องร้องน่าดู เพื่อนก็คงบอกคุณว่า หรอ งั้นแบ่งไปหน่อยไหม นี่จึงเป็นที่มาของประโยคที่ว่า ขอโทษทีนะ เหมือนไปแย่งยังไงก็ไม่รู้ กรณีแบบนี้ผลลัพธ์คือการไปแย่ง แต่คุณไม่ได้พูดสักคำเลยว่า ขอกินคำนึงสิ เพื่อนแค่ฟังและพูดขึ้นมาเอง หรือเวลาที่คุณพับแขนเสื้อขึ้น แล้วบอกว่าห้องนี้ร้อนจังเลย อีกฝ่ายก็จะบอกว่าเปิดแอร์นะ แล้วไปกดรีโมทให้ เช่นกันครับ คุณไม่ต้องบอกสักคำเลยว่าช่วยเปิดแอร์ให้หน่อย นั่นคือไม่ใช่การออกคำสั่งโดยตรงอีกฝ่าย ทำให้อีกฝ่ายทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำขึ้นมาเอง นี่เป็นหนึ่งในวิธีการจูงใจที่เริ่มโดย ดร.มิลตัน อีริกสัน จิตแพทย์ชาวอเมริกัน และเป็นพื้นฐานของการชักจูงอีกฝ่ายให้ทำตามต้องการด้วยการอ่านใจ อย่างที่เห็นสิ่งสำคัญที่สุดในการควบคุมและชักจูงอีกฝ่าย คือทำโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว ทำในขณะที่อีกฝ่ายไม่ได้สังเกต ในการโน้มน้าวจิตใจนี้ ต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกราวกับว่าตัวเองเป็นคนเลือก ตัวเองทำด้วยความตั้งใจของตัวเอง และหากอีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกโน้มน้าว การควบคุมหรือชักจูงนั้นจะไม่ได้ผล การจะทำแบบนี้ได้คือการชี้นำ กล่าวคือชักจูงอีกฝ่ายด้วยการอ่านใจ ซึ่งการควบคุมอีกฝ่ายนั้นเท่ากับการชี้นำนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเราสามารถชี้นำได้อย่างไร ตรงนี้มีเทคนิคการอ่านใจในเชิงวิทยาศาสตร์ โดยพื้นฐานจากจิตวิทยามนุษย์ วิธีเด่นๆคือการ marking เป็นเทคนิคเน้นข้อมูลที่อยากบอกอีกฝ่าย และทำให้เกิดความแตกต่าง สำหรับวิธี marking นี้ง่ายที่สุดคือ analog marking ซึ่งเน้นคำด้วยวิธีการพูด เป็นการเน้นคำเฉพาะเจาะจงระหว่างสนทนา ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อจิตใต้สำนึก ชี้นำให้เห็นภาพ และชักจูงพฤติกรรมอีกฝ่ายโดยที่ไม่รู้ตัว อย่างเช่น ระหว่างการสนทนาลองเปลี่ยนเสียงให้ดังขึ้น เฉพาะคำที่ต้องการเน้นดูนะครับ หากเสียงดังขึ้นกว่าที่ผ่านมาเล็กน้อย ผู้ฟังจะรู้สึกแตกต่างโดยที่ไม่รู้ตัว และคำพูดนั้นจะฝังอยู่ในหัว ตรงกันข้าม หากเสียงเบากว่าปกติแม้เพียงเล็กน้อย เมื่ออีกฝ่ายไม่ค่อยรู้สึกเมื่อกี้ว่าอะไรนะ และตั้งใจฟังมากกว่าเดิม การเปลี่ยนเสียงโทนเสียง ความเร็ว ก็ทำให้ได้ผลแบบเดียวกัน การเน้นคำแบบนี้จะเป็นการชี้นำจิตใจของอีกฝ่าย และการใช้เฉพาะเจาะจงหลายๆ ครั้ง พูดซ้ำเรื่องเดิมโดยเปลี่ยนวิธีพูดทีละเล็กทีละน้อย ก็เป็นเทคนิคการเน้นคำอีกอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น สินค้าใหม่ของเรามีกระแสตอบรับที่ดี ได้รับการสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมาก จนมียอดซื้อรวมมากกว่า 100 เครื่อง หลังจากซื้อไปแล้ว ผู้ใช้จำนวนมากยังบอกอีกด้วยว่า ใช้ไปแล้วคุ้มค่า นอกจากซื้อไปใช้ในบ้านแล้ว ลูกค้าหลายท่านยังส่งต่อเป็นของขวัญ มีไม่น้อยเหมาไปถึง2 เครื่อง คุณคงเห็นใช่ไหมครับว่า ในการเสนอขายสั้นๆ ที่มีคำแสดงความหมายว่าซื้อ โดยเปลี่ยนไปถึง 6 ครั้ง นอกจากการเปลี่ยนน้ำเสียง การเพิ่มสีหน้าท่าทางเข้าไป จะยิ่งเน้นให้ชัดเจนขึ้นไปอีก เมื่อเราออกท่าทางในการพูด เนื้อเรื่องในส่วนนั้นจะติดอยู่ในใจอีกฝ่ายมากขึ้น นอกจากนี้แม้ยังไม่ได้ใช้คำศัพท์โดยตรง แต่การแฝงคำอื่น เพื่อให้เกิดการนึกถึงภาพที่ต้องการในบทสนทนา ก็เป็นวิธี Analog Marking อย่างหนึ่ง เช่น ตอนที่อยากให้ผู้ฟังตัดสินล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่นำเสนอ อีเวนท์ที่นำเสนอไปครั้งนี้ตัดไอเดียเดิมออกหมด สิ่งที่ต่างจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงคือบทนำ ซึ่งการใช้การเล่าเรื่องที่ฉีกรูปแบบเดิมๆ โดยเผยประโยคสำคัญไว้ในการบรรยายตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น ไม่มีคำไหนที่แปลว่าการตัดสินใจโดยตรง มีแต่ศัพท์และน้ำเสียงที่แสดงถึงการตัดสินใจเลือกซ่อนอยู่ เป็นการถ่ายทอดอารมณ์ที่เราต้องการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างให้อีกฝ่ายรับรู้ Analog Marking ดูเผินๆเหมือนบทสนทนาทั่วไป แต่จริงๆมีสารบางอย่างแฝงอยู่ ยังชักจูงจิตใต้สำนึกคนนั้นไปในทิศทางที่ผู้พูดต้องการ เทคนิคนี้ สามารถใช้ได้หลากหลายทั้งการประชุม การนำเสนอผลงาน สถานการณ์ที่ต้องมีการเจรจา ไปจนถึงงานที่ต้องต้อนรับลูกค้า เช่น งานบริการหรืองานขายเป็นหลัก การ marking นี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะการสนทนา แต่ยังสามารถใช้ในการเขียนทั้งเอกสารนำเสนอ ใบสมัครงาน โครงการต่างๆได้ด้วย อย่างในหนังสือโครงการสามารถเน้นโดยใช้คำเฉพาะเจาะจงหลายครั้ง เปลี่ยนสำนวนที่ใช้ ชี้นำข้อมูลที่ต้องการ ถ่ายทอดให้อีกฝ่าย say yes ได้ ฝังคำพูดนี้ ชี้นำลงไปจิตใต้สำนึก ควบคุมจิตใต้สำนึกและการกระทำโดยที่ไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว คงจะเรียกได้ว่า marking เป็นเทคนิคในการอ่านใจที่ใช้ได้ง่ายในสถานการณ์ธุรกิจต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพื้นฐานของการอ่านใจทั้ง 4 EP ต่อเนื่องเลยนะคะ ก็จะบอกว่าลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราดูนะคะทำมากขึ้นจะเกิดเป็นทักษะค่ะ และเมื่อเราทำบ่อยๆ ซ้ำๆ ทักษะนั้นก็จะมีความเป็นมืออาชีพ แนบเนียน มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย ถ้าชอบหรือเอาเทคนิคไปใช้ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกลับมาติดตามพอดแคสต์ดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ